โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Monster Hunter World ครับ วันนี้เราก็รับภารกิจมาจากสมาคม Hunter อีกเหมือนเดิมนะครับ สมาคม Hunter รายงานมาให้เราไปจัดการเจ้า Pukei Pukei ครับ Pukei Pukei หรือ Pukei Pukei ก็ได้นะครับ ผมออกเสียงไม่ค่อยถูก เอาละครับ เราขอทำอาหารกินก่อนนะครับ มีอาหารอะไรให้กินไหม นี่ครับ เพิ่มเลือด เพิ่ม stamina ครับ ลองดูครับ โอ้ไก่อบ โอ้แมวเราก็กินด้วยครับ งับงับงับอึกอึกอึกโอเค พร้อมแล้ว ไปครับ เริ่มสะกดรอยได้ เราก็ตามกิ่งห้อยเราไปครับ Pukei Pukei อยู่ที่ไหน มาตามไป ตามรายงานของสมาคมฮันเตอร์นะครับ ระบุว่าเจ้า Pukei Pukei นั้น จุดอ่อนอยู่ที่หัวปีกและหางครับ โดนโจมตีได้หัวนี่สามดาวนะครับ ปีกนี่ ปีกนี่สองดาวหรือสามดาวครับ หางอีกครับ อืม แพ้ธาตุสายฟ้านะครับ สายฟ้าสามดาวสถานะที่ปกติหลับสามดาว สายฟ้าสามดาว โอเคครับ พิษแค่หนึ่งดาวนะครับ เอาละครับ ค่อยๆไปครับ อย่ารีบร้อนครับ เราต้องมาเฮ้ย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 นั่นอะไรครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เรามาหา Pukei Pukei ครับ นี่ครับรอย อย่าบอกนะเจอโดนเจ้าไดโนเสาร์กินไปแล้ว โอเค ทางนู้นครับ เขาบอกให้ขึ้นไปข้างบนครับ เอ๊ะ ทำไมต้องขึ้นไปข้างบนด้วยเนี่ย ไปครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป ใจเย็นๆ เอ๊ะอยู่ไหนเอ่ย คิบุกี้ เจ้าตัวนี้มีพิษนะครับ เราอย่าลืมเตรียมยากันพิษมาด้วยนะครับ แก้พิษ ไม่ใช่เราไม่ได้มาหาตัวนี้ ยังไม่ถึงเวลาสมาคมนักล่ายังไม่ให้เราตามหานะครับ เราตามหาคิวกี้ก่อนครับ เราก็ยังใช้อาวุธ เหมือนเดิมนะครับ ปืนพร้อมหอก ปืนปลายหอกปอกปลายปืน เอ๊ะยังไง เรามาหา Pukei Pukei เอ๊ะ ทำไม ไกลจัง นี่มันกิ้งก่า ไม่เอาได้ไหม รู้สึกว่า มันจะสู้กันเองหรือเปล่าครับเนี่ย ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียง นะครับ เราขึ้นที่สูงไว้ก่อนครับ เราขึ้นที่สูงไว้ก่อนครับ โอเคครับ ขึ้นไปไม่ได้แล้วนี่ครับ ลงดีกว่าครับ โอเค นี่รอยเท้าใคร ไม่เอาครับ เรามาหา Pukei Pukei ครับ Pukei Pukei เอ๊ะ นั่นไงเจอแล้ว นี่เจ้า Pukei Pukei ฉันมาหานาย แปว แปว ผมต้องตามหาใหม่ครับ เฮ้ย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  ไดโนเสารัสมา <laughs> หนีก่อน เราเลี่ยงการปะทะนะครับ เรามาหา Pukei Pukei เราไม่ได้มาหา เออใจเย็นๆครับ ค่อยๆ เราต้องเดินกลับไปใช่ไหมครับเนี่ย อะไรเราตามมาทำไม ฉันไม่ต้องการ เจอพวกนาย นะครับ เราวิ่งผ่านไปครับ โอเค มันไม่สนใจเราครับ ไปกันครับ เราตามหา Pukei Pukei ครับ Pukei Pukei อยู่ที่ไหน Pukei Pukei ตามหิ่งห้อยแล้วครับ รู้สึกเราวิ่งไกลมากเลยครับ ตอนนี้วิ่งไปวิ่งมาครับ เฮ้ย เจอแล้วครับ นี่คือถิ่น ถิ่นที่เจ้านี่อยู่ครับ แหมเจอแล้ว เอาแล้วครับ ล็อกเป้าหมาย วิ่งเข้าไป เสียบ สับแสบ เสียบ โอเค บล็อก เสียบ โอ้ยเอ้ย พิษ พิษ พิษเหรอ เอาเว้ย ผมบล็อกไว้ ผมใช้หอก ผมใช้โล่ ผมใช้โล่ เก็บ เดี๋ยวก่อนครับ รอตั้งหลัก ผมจะใช้ท่าอ้อ ได้เลย ขอเราเก็บก่อนนะนาย ฟับ โอเค ไปต่อครับ วิ่ง นี่ไง นี่ไงอ้า ใจเย็น ล็อกเป้า เสียบ เสียบครับ ปีก เสียบปีก เสียบหัว อ้า ไม่โดนหรอก สอง เฮ้ย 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 ไดโนเสาร์มา ขอ ขอ อ๋อ ล็อกเป้า หยุดล็อกเป้าสิ หยุดล็อกเป้า ขอปีนหนีก่อน ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค หลบเจ้าไดโนเสาร์นะครับ ให้มัน ให้มันสู้กันให้เลือดลด เราจะได้ ไอ้ย ขึ้นมาทำไม ปัดโธ นายก็สู้กันไปสิ เราไม่เกี่ยว ไหนสู้กันไปก่อน <laughs> ขอผมเพ่นกันครับ ขอผมเพ่นกันครับท่านผู้ชม โอเค ผมผมผมหลบที่สูงครับ เสียเวลาหน่อยครับ โอเค ผมมาแอบดูก่อนครับ ผมมาแอบดู ผมแอบดูก่อน เก็บแมลง เก็บแมลง ระหว่างเก็บแมลงก็แอบดูไปด้วยครับ สู้กันไป จะได้เป็นการดี อ้าว โดนงับ ไป ไปได้แล้ว เจ้า Pukei Pukei ครับ Pukei Pukei โอเคครับ Pukei Pukei บินไปแล้ว เราไปตามหา Pukei Pukei ก่อนครับ อ้าว นี่ไง B ให้กด B คืออะไรอะ โอเค B ยิงเหรอ โอ้ย เสียบ เดี๋ยวก่อน วิ่งก่อน โอเค เก็บ แล้วกด B นี่ไง กับดัก อ๋อ กับดักครับ มา โอเค ยิงกับดัก เป้ง เป้ง อ้า ผมจะยิงกับดัก ท่านผู้ชม ใจเย็น เดี๋ยวตาลายครับ อ้าวล่วงมาแล้วปึ้ง มาครับ ชาร์จพลังครับ โอ้รุนแรง ชักกระสุนเปลี่ยนกระสุน ไม่ต้องเปลี่ยนครับยังมีเหล็กในอยู่เอาเก็บเก็บเข้าออก เก็บเข้าออกทำไมนี่นี่ นี่เสียบเหล็กใน เยี่ยม โอเคครับบอกไว้ เสียบหน้าเสียบครับเสียบหน้าครับจุดอ่อน ระวังพิษมันด้วยนะครับ ระวังพิษของโปเกโปเก้โปกี ปุกกี้ด้วยครับ โอ้ย โอ้ บล็อกไว้ นี่ไงบล็อกได้นะครับ ผมบล็อกได้ผมบล็อกได้ นี่ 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 ก็ใจเย็นพิษนั่นไง นั่นไงครับเจอพิษแล้วครับ เดี๋ยวผมแก้พิษก่อนครับกินยา กินยาแก้พิษโอ้ มึนมึนอ้ามึนโอเค กิ้งไปดิ บอกไว้ก่อนขอฮิวก่อนอ้าแมว ช่วยฮิวก่อนแมว อ้า เฮ้ยใจเย็น เรา ผมว่า ตาหน้าที่ผมจะไปล่าผมต้อง ไปเอาอาวุธอื่นแล้วครับ แช็คชึก โอเคอึ๊บ กวาดอุ้ยทำไมผมตีห่างไม่ได้ครับช่วยบอกหน่อยครับ เอาขึ้นหัวโอ้โห ขึ้นหัว ขึ้นหัวขึ้นหัวกด เอ่อวายครับกดแทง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  แทงครับแทง อย่านะอย่านะอย่านะเสียบหัวเสียบหัวเสียบหัวรัวๆ โอเคกดวายค้าง เออ โอเคครับ ชาร์จพลัง ชาร์จสิครับชาร์จสิครับเดี๋ยวมันตื่นครับ อืม ชอบท่านี้ท่าเดียวครับ ชอบท่านี้อยู่ท่าเดียวครับ นี่ไงไปไหนล่ะ อาจจะไปไหน มีอะไรฉันเก็บไหม อ้าวไม่ใช่ละ ต้องตามมันไปครับตามไป โอ้น้ำผึ้ง น้ำผึ้งฉันเต็ม ไปไหนครับเนี่ย ไปรวดเร็ว เฮ้ย Pukei Pukei มาทำอะไรแถวนี้ ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้วมาเสียบ เสียบ เสียบไม่ได้กินหรอก อ่าไม่อยากยิงปืนเลยยิงปืนแล้วอาวุธลดอาวุธมันจะ เอาละครับ โอเคครับซ่อมอาวุธผมต้องซ่อมอาวุธก่อน โอเค หลบหลบไปซ่อมอาวุธใกล้ๆก่อนอ๋อ โอ้ยล่วงล่วง ซ่อมก่อนครับอ้าว กด กดซ่อมอาวุธสิครับ นั่นนั่น นั่น เลื่อยโอ้โหตะไบอาวุธจนมันมา เสียบโอ้ มานี่ เอาซ่อมอะไรบ่อยๆปะโถเอ้ยมานี่ ล่วงล่วง <laughs> ลงมานี่ Pukei Pukei โอ้ผมต้องขึ้นกลับไปหามันนะครับเออ ขึ้นไปยังไงเนี่ยครับปัญหา โอเคทางนี้ แล้วไงต่อ งานงอกโอ้ เจอแล้ว มานี่อ่า ทำฉันล่วงลงไปข้างล่าง ทำฉันล่วง ลงไปข้างล่าง ผมจะกดระเบิดเสียบเหล็กในตั้ม อ่า เสียบโอเค เสียบ อ่าล่วงอีกแล้ว มันเป็นเรื่องจริงตายไปแล้วนะเนี่ย ขึ้นไป โอ้ยขึ้นยากลำบากจริง ปีนไหมสลิงอึส อยู่ไหน โอ้หนีอีกแล้วเหรอ ผมต้องยิงมันล่วงมาปู โอเคครับ โอเคฟัน ฟันฟันโอ้เหล็กในหมดเหล็กในผมหมด เหล็กในผมหมด นี่ไง ผมรีโหลดกระสุนชึกอ้า เก็บก่อนเก็บก่อน โอเคเราตามไปหน่อยครับอย่ารีบร้อนครับค่อยๆทิ่ม คราวนี้ไปที่ไหนล่ะ โอ้โห ขี้โกงอ่ะบินได้เราบินไม่ได้ <laughs> เราต้องสะกดรอยตามไปเหมือนเดิมครับ ทางไหน ทางไหนครับ Pukei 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 เจอ เจอตัวอะไรนั่นน่ะ กิ้งก่าอีกแล้วเหรอ เรามาล่า Pukei Pukei ครับ เราไม่สนใจอะไรทั้งนั้น มา เสียบ เสียบ บล็อก เสียบก่อนครับ เสียบ เสียบ บล็อก เสียบ อะไรอะไปไหนอีกอะ อ๋อ ยิงครับ เก็บอาวุธ แล้วยิงให้มันลงมา ลงมานี่ ไม่ลงครับ ยิงหน้า ลงมาไหม เสียบครับ กวาด โอ้ย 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 โอเค กวาด ควาย ควาย แล้วก็ เสียบเหล็กใน ปั๊ม รีโหลด อ้า พิษ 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 โอ้ แก้พิษอยู่ไหน นี่ครับ ยาแก้พิษ มึนอีกแล้วครับ ผมมึน โอ้ กินแก้พิษก่อน งำ อึก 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 วิ่ง วิ่งไปด้วย โอเค แก้พิษแล้ว เฮ้ย ลงมานี่ มานี่ โอ้ย โอ้ย มีอาการแหลก มีอาการแหลก โอเค เสียบ นี่ไง อ้าว หนีอีกแล้วครับ คือ ผมต้องวิ่งตามมาอีกแล้วใช่ไหมครับ คือเจ้าตัวนี้ ปล่อยได้ ปล่อยพิษได้นะครับ ก่อนจะมาล่าสมาคม ฮันเตอร์เราก็เตรียมยาให้ผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมเลยมียาแก้พิษ เฮ้ย กิ้งก่ามาครับ เรา เคยล่าไปแล้ว ตอนนี้เราต้องมาล่าตัวที่ เฮ้ย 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 อย่าบอกนะ ไดโนเสาร์มา ไดโนเสาร์มา <laughs> ขอโทษนาย อ้าว เราจะไป เราหาทางไป ที่ไม่เจอไดโนเสาร์ ครับ เราไปทางลัดครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันลัดหรือเปล่า แต่ผมว่า มันลัดครับ <laughs> เรามาหา Pukei Pukei ครับ Pukei Pukei อึ๊บ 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 โอ้โห โหนไปทาซานเลยครับ ฟับ ไงล่ะ ทางลัดของผม วันนี้ Pukei Pukei ฟับ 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 โอเค ผมรับอาวุธ รับอาวุธก่อนครับ ตอนนี้มันยังไม่รู้ตัว มันยังไม่รู้ตัวครับ รับอาวุธก่อน อาวุธผมแดงครับ โอเค ฟับ กระสุนพร้อม reload ชาร์จ อ่า เติม โอเคครับ เสียบ บอกไว้ บอกไว้ก่อน กระโดดได้ไหมครับ กระโดดเกาะ บอกไว้ครับ เสียบสูง นี่ไง เอ้ย โล่ผม โล่ผมป้องกันได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าฟาดหางมั่วซั่ว อ๋อ อย่าฟาดหางมั่วซั่ว นี่ไง บึ้มไป บึ้มไป ผมจะ ตีระเบิด เอ๊ะ ระเบิดหมด เอ๊ะ กระสุนหมด โอเค กวาด แล้วก็ตี อ๋อ กวาด แล้วก็ตี แล้วก็ระเบิด โอเค บล็อก นี่ไง เป็นไงล่ะ โอเค ตามไป reload กระสุน เฮ้ย เวลาจะหมด อะไรกันเนี่ย กวาด มันหนีครับ มันหนีอีกแล้ว กวาด ตี ระเบิด โอเค เฮ้ย พิษ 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 reload กระสุน โอ้โหเจ้าตัวนี้มาอีกแล้วครับ ผมจะฆ่าตายอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวติดพิษ กวาด เฮ้ย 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 มานี่นาย นายมานี่ นาย มานี่ มานี่นาย อ้า ผมติดพิษ นี่ นี่ โอ้โห ฟาดหางอีก โอเค เสียบ กวาด ปัดโถเอ้ย เสียบ เฮ้ย หางมันขาด หางมันอยู่ที่ไหนครับ ผมหาหางมันไม่เจอ นี่ไง นี่ไงหางมันครับ ผมเจอหางมันแล้ว โอเค เก็บอาวุธ เก็บอาวุธสิ ก่อน เออ หางครับ วิ่งมาหาหางก่อน เออ หาง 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 เสียบ เอาละครับ เราทำภารกิจที่สมาคมฮันเตอร์ให้เรามาได้แล้ว แล้วก็แล่เนื้อครับ งานของเราลุล่วง โอเค แล่ไป เยี่ยม โอ้โห เอาละครับ เป็นอันว่า วันนี้ เราทำภารกิจลุล่วงครับ ทำตามที่สมาคมฮันเตอร์ ให้มาได้เป็นที่เรียบร้อย เจ้า Pukei Pukei เสร็จเราเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ถึงเวลา กลับไปส่งครับ รอชมสักครู่ครับ โอเค วันนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ